รู้หรือยังเมื่อไหร่ที่ต้องวางระบบ PDPA นะคะ PDPA ที่เราได้ยินตามกฎหมายนะคะก็คือการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะซึ่งบุคคลที่กฎหมายกำหนดให้มีหน้าที่ที่จะต้องวางระบบ PDPA นะคะก็คือผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะคะจะเป็นบุคคลที่ต้องทำกิจกรรมเนี่ยสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะหนึ่งก็คือการเก็บรวบรวมนะคะสองก็คือการใช้นะคะสามก็คือการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะคะที่ได้รับมาเพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะก็มีหน้าที่ตามกฎหมายฉบับนี้แล้วค่ะทำให้เราจะต้องดูว่าเราจะต้องวางระบบ PDPA หรือยังค่ะซึ่งโทษเนี่ยปกติเราจะทราบอยู่แล้วอย่างแพ่งอาญาอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดมีการทำข้อมูลส่วนบุคคลที่เราได้ไปนะคะรั่วไหลนะคะหรือว่าเราไปใช้โดยที่ไม่รับความยินยอมนะคะพวกนี้เนี่ยก็จะเกิดการร้องเรียนได้นะคะซึ่งโทษทางแพ่งทางอาญาเนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วว่าว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่ขอเน้นย้ำที่โทษทางปกครองนะคะโทษทางปกครองเนี่ยก็จะเกิดขึ้นจากการที่หน่วยงานรัฐนะคะซึ่งในเรื่อง PDPA เนี่ยกระทรวงดิจิทัลเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้นะคะก็จะมีสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือที่เรียกว่าสคสนะคะกำกับดูแลอยู่นะคะซึ่งถ้ามีผู้ร้องเรียนเข้าไปเนี่ยว่าบริษัทหรือว่าองค์กรใดๆที่มีฐานะเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลแล้วไม่ได้วางระบบ PDPA ไว้นะคะเขามีหน้าที่ที่จะเข้าตรวจสอบเมื่อเข้าตรวจสอบแล้วพบว่าเราไม่ได้วางระบบตามที่กฎหมายกำหนดหรือวางไว้แล้วไม่ได้มาตรฐานนะคะ ก็จะสามารถที่จะคิดบทปรับขึ้นมาได้นะคะในการที่เราไม่ได้ทำตามกฎหมายฉบับนี้นะคะ